ข้อมูลและข้อความข้างหน้าที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นข้อมูลสำหรับผู้ปลูกสละและพัฒนาสายพันธุ์ในประเทศไทย ผลไม้สละสายพันธุ์ต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ผู้รีวิวและเรียบเรียงข้อความรูปภาพสละคือคุณ อภิรัตน์ นิรมันรุ่งเรือง และเป็นผู้ให้สิทธิข้าพเจ้า Woman Gardening ได้เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชม ข้าพเจ้า Woman Gardening ขอเป็น ตัวแทนผู้รับชมข้อมูลสละทั้งหมดในคลิปนี้ พวกเราขอขอบคุณคุณอภิรัตน์ นิรมันรุ่งเรืองจากใจค่ะ เรามารับชมกันเลยค่ะ รีวิวสละกุลาปาแซ กุลามาดู ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วคราวก่อน แต่รอบนี้มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับสละกุลาและเกสรมาให้อ่านกัน สละรอบนี้ต้นเดือนแปดปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสละที่เข้าสู่ช่วงฤดูแล้งของทางบาหลี นั้นจะมีรสชาติแบบไหน ขนาดผลมีขนาดทั่วไปไม่ต่างจากฤดูอื่น ขนาดน้ำหนัก เปลือก รสชาติของสละรอบนี้ มีความแตกต่างตรง รสชาติเข้มข้นกว่า เนื้อแห้งดีกว่า หวานขึ้น ความหอมนั้นเป็นจุดเด่นมากๆ ในสละช่วงหน้าแล้งของบาหลี มีความหอมที่มากกว่าฤดูอื่นอย่างเห็นได้ชัด ระยะการตัดรอบนี้ตัดสละได้ลงตัวมากๆ เพราะมีระยะการตัดที่มีรสชาติครบ รสกลมกล่อม หวาน หอม เปรี้ยวนิด เนื้อแห้ง กรอบ ไม่หวานจัด แต่เป็นสละที่ยังหวานกว่าสายพันธุ์อื่นอยู่ดี นับว่าสละกุลาจากบาหลีในหน้าแล้งที่ตัดได้ลงตัว จะมีรสชาติที่ลงตัวมากๆ อร่อยลืมตัวไปเลย แนะนำหามาทดลองให้ได้สักครั้งครับ แม้ผมจะทานมาสามรอบแล้ว ก็มาประทับใจในรอบนี้ครับ ขอบคุณ คุณชาชลบุรีที่ตัดเช้าที่อินโด มาถึงไทยหัวค่ำถึงมือผม ความสดยังดีเยี่ยม มาต่อเรื่องสละกุลากับกุลามาดูกันครับ เปรียบเทียบเปลือกและเนื้อกันครับ เปลือกตรงผลจะต่างกันครับ ผลเล็กกุลา ผลใหญ่กุลามาดู กุลา กุลาปาแซ เนื้อของกุลา กุลามาดูจะมีขนาดใหญ่กว่า ซ้ายกุลา ขวากุลามาดู เกสร หลังจากที่ได้รับช่อดอกสละสดๆมา ก็รีบทำการศึกษาทันที สภาพมีความสดมาก มีความสมบูรณ์ในช่อดอก ดอกมันทั้งตัวผู้และเมียอยู่ติดกัน เกสรที่ติดกับกาบใบ ยังคงมีความสดได้ตลอดวันในเมืองไทย เพราะมีกาบใบที่หน้า ทำหน้าที่รักษาความชื้นเอาไว้อยู่ข้าง มันจะทำหน้าที่ดูดความชื้นในช่วงหัวค่ำถึงเช้า เข้ามาเก็บไว้ที่กาบใบ เราจึงไม่ควรแกะกาบใบออกครับ เกสรตัวผู้ เวลาบานแล้วจะมีขนาดเล็ก เล็กกว่าเพศเมีย หลายข้อมูลที่บอกว่าสละมันจะบานและผสมข้ามกัน ช่อไหนเพศผู้บาน อีกช่อเมียบานพอดี ก็มีโอกาสผสมด้วยลมและแมลงได้ทั้งนั้นครับ และกาบสละก็ไม่จำเป็นต้องไปลอกออกให้มันเสียความชื้นในหน้าแล้ง บาหลี ปลูกชิดกันมากๆ สองคูณหนึ่ง สองคูณสอง เมตร มันถี่มากๆ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการผสมเกสรก็เป็นไปได้จากลมที่พัดและแมลงช่วยครับ ก็จบไปกับการรีวิวสละกุลากับกุลามาดู ด้านซ้ายคือเพศผู้ เกสรตัวเมีย เกสรผู้เมียจะติดกันเลย เกสรที่ติดกับกาบใบยังคงมีความสดได้ตลอดวันในเมืองไทย เพราะมีกาบใบที่หน้าทำหน้าที่รักษาความชื้นเอาไว้ เกสรเดี่ยวๆเริ่มแห้งแล้ว แม้ผ่านไปแค่สามชั่วโมง หลังตัดออกจากกาบใบ ตัวผู้มันจะเป็นสีขุ่นขาวๆ มีขนาดเล็กกว่าเพศเมีย สีชมพูอ่อน สละเพศผู้ที่ไม่บานหรือร่วงหลุดไปก่อนที่จะได้ผสม อาจจะเป็นอีกสาเหตุของการผสมไม่ติดได้ครับ รีวิวสละบาหลี Penyalin น่าจะตอบโจทย์สายแปรรูป เอาไปจิ้มพริกเกลือหรือยำ สลัด สละบาหลีที่รสชาติโดดเด่น ด้านความหอมและเปรี้ยวนำ ตามด้วยหวาน แต่เด่นเรื่องความหอม รสชาติที่จะคล้ายๆกับแอปเปิลเขียว ที่เอามาทำสลัด ยำ หรือตำผลไม้ เนื้อเด่นเรื่องความกรอบที่โดดเด่น เหมือนแอปเปิล ความหอมโดดเด่น และหอมกลิ่นกุลาชัดเจน ถ้าใครเคยชิมกุลามา ก็จะประมาณนั้น แต่จริงๆแล้ว กลิ่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของสละบาหลีอยู่แล้ว เพราะจากที่ชิมมาสิบสายพันธุ์ จะมีกลิ่นนี้ทุกสายพันธุ์ เนื้อหนาไม่บาง เมล็ดสละบาหลี แทบทุกตัวจะมีเมล็ดที่คล้ายกันมากๆ แยกแทบไม่ออกว่าสายพันธุ์ไหน แม้แต่กุลารสหวานไม่มาก แต่มีหวานให้รับรสได้สบาย ส่วนความฝาดมีบ้างบางๆ ไม่รบกวนการทานเปรี้ยว เหมือนกรีนแอปเปิล แต่น้อยกว่าพอสมควร ไม่จัดขนาดนั้น สละสายพันธุ์นี้สามารถผสมกันเองระหว่างต้นอื่นได้ โดยไม่ต้องไปผสมเองที่บาหลี ซ้ายเมล็ดของ Penyalin และขวาเมล็ดของกุลา ถ้าท่านต้องการต้นสละสายพันธุ์ต่างๆ ของแท้นำเข้าจากอินโด หรือเมล็ดและผลสด ลองสอบถามคุณอภิรัตน์ นิรมันรุ่งเรือง ที่ ไลน์ ฟอร์จาดอริตอส และอีกท่านสวนธนมน จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ สาม สาม เจ็ด ไปที่สวนโดยตรงได้ค่ะ หรือเข้ากลุ่มผู้สนใจปลูกสละอินโดและพัฒนาพันธุ์ สองท่านนี้อยู่ในกลุ่มนี้คอยให้ข้อมูลและคำแนะนำกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ข้าพเจ้า Woman Gardening ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพต่างๆ ณ ที่นี้อีกครั้ง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ